Okay. Okay.
How do you like it?
I love it. อร่อยมาก
อร่อยมาก
โอ้แซ่บหลายๆเด้อแซ่บอีหลี
ผมเลย
ว้าว
จับแมวเลย มามากับแม่
ว้า ว อันนี้แมท ว้าย
ขาเนี่ย
ค่ะสบายดีเด้อสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี น้องกาลทุกคนนะคะ
ค่ะมื่อนี้กลับมาพอกับน้องกาลแล้วก็พี่แอนนี่นะคะพวดเลย
แล้วก็ครอบครัวเฮฮาปาร์ตี้เหมือนเดิม
ค่ะ ตอนมื่อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแนวกินแลงซุ่มกันอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าเฮามีแขกเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ
ไปเมืองแขกไปเมืองแขก
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแขกกันค่ะ
ที่แรกที่แรกว่ามันเดวิดซิมาผู้เดียว
เออเดวิดกลับมาแล้วที่แรกมาเป็นเดวิดสิมาผู้เดียวเนาะ
เออ
สวัสดีครับ
เอ้ย ไป
บาทนี้โบแมนใส่แล้ว
เดวิดเอามู
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เออ
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูลาบไก่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะลาบไก่ต้ม่ไก่ได้มาแต่ตลาดมื้อนี้ตัวละสองร้อยกว่าบาทเนาะค่ะเนาะนี่เลยจ้าไก่บ้านเนาะเพิ่นว่าได้ไก่บ้าน
ลาบไก่ต้มไก
บ้านอยู่
ว่ามัน
บ้านอยู่แม่นบ่
บ้านอยู่
แมนแมนไก่
เออครัว
บ้านของพี่ทำนา
บ้านแหละ
ทำนา
<laughs>
ว่าไม่แอนนี่เออ
นี่ค่ะก็มีหัวข่ามีบักเขือ
อันนั้นเอาไว้ก่อนเนาะหลานเนาะ
อะไร
อันนั้นน่ะ
นี่หยัง
อูด
บักแตงหน่อ
หนู
เนี่ยมือ
ไม้ค่
อยาก
อื่นเนาะ
ะหาได้มา
ก็ไม่เห็น
โอ้นางมาบอมาสิตัดกันกับตัวนี้
เดี๋ยวแต่เออมืออื่นกัน
เพื่อมันก็ตัวใหญ่
มืออื่นก็ได้
ไป
อูดเนาะ
ทำอะไรคะเนี่ย เริ่มแล้วสำแหละภารกิจทราบภารกิจแล้ว
กำลังฝากว่าจะต้มไก่เด้อ มากินน้ำพอเทพเด้อมากินน้ำกันเด้
กินลาบไก่น้ำกันเด้อจ้าเด้อ
อ ที่แรกแอนนี่แอนนี่ไปฮับเดวิดเนาะ
ไก่ เออ
จังไหนจังไปได้มาอีกผู้หนึ่งบาทนี่
เออ
เอ้ย
บ่ทันได้พาไปเบิ่งหนาอยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหนาพุ่นล่ะ
อืม ได้มาอีกผู้หนึ่งแม่พี่น้องที่แรกว่าไปฮับเดวิดผู้เดียว
เออ
เดวิดกับสะใภ้เขาเด้
สับ
บ่คิดว่าสิเอาหมู่มานำอีกผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ย
เออ
ไปเบิ่งเดี๋ยวน้องกันสิพาไปเบิ่งเด้อไป
อืม
ไป เขาไปเบิ่งเพิ่นไปบัด
ที่นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
ว้าย
เดือดมากๆเลยจ้าเขาสิทำการใส่หม้อลงไปเลย
ต้มอยู่หน้าบ้าน
ต้มอยู่หน้าบ้าน อันนี้คือครัวประจำ ครัวประจำของเฮานี่โอ้ยสุดยอดประต้องคนเด้อมันสิข้าว เอาใส่อย่างนี้แล้วเราก็ทำการปิดฝาหม้อเลยจ้ะ
อ้วนนะไฟ ไปเลยว้าย
นี่
ซอยไก่ค่ะพี่น้องค่ะ
ซอยไก่ลาบไก่บ่ละ
ลาบไก่ค่ะซอยไก่ก่อนเด้
โอ้มื้อนี้นี่ลาบไก่กินแลงเด้อน้องกาล
อ ค่อยจิไปผัด
อืม พูดนะ
ซอยเอาไปได้ฟัก
เครื่อง เครื่องก็มีหยังหัวข่าบ่นี่ หัวข่า
แมนค่ะแมนหัวค่ะ ผักกินกับกับ
กระเทียมหอมหอมซอยแล้วบ่ล่ะ
ซอยแล้วค่ะ
เอ อ
ซอยทั้งซอยทั้งไห้
เอ็ดแซ่บๆเด้อ
โอ้ย น้องกายเป็นผู้ซอยซื้อๆ
อร่อยอร่อยมากๆอืม
อืม ไปเบิ่งหม้อต้มนะ
อืม เฮาแล้วบ่เฒ่า
เป็นหยังหมู่ บ่หมู่สิกัดเพิ่น
เอา
ออกไป
หมู่หมู่มาแม่ ต้องมีต้ม เนาะ
ก็ไปเล่นอยู่น้ำเพิ่นเนาะ ไปเล่นอยู่น้ำเด็กนะ
เออ
บ่ายหัวมันก็แกงหางใส่กันอยู่
เออ
เอาไปเอามาแล้ว
<laughs> เพื่อนเลยตกใจเลย
ตกใจ แต่ว่าบ่ถือเลย
เออ
สวัสดีค่ะ
อืม เมื่อนี้อั่น น้องกาลไปรับเดวิดว่ามันจะได้มาแต่เดวิดผู้เดียว ได้มาอีกผู้หนึ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องเลยสิพาไปเบิ่ง
Makes sense. I think it is because, you know.
ดีปลอดภัยไปเลยบ่ดี
เบิ่งเด้อเดวิดนอกนอกการถ่ายได้ไหม ไปรับ
สวัสดีพี่น้อง
เออไปรับเดวิด บาดเนี่ยเดวิดก็เลยได้หมู่มาอีกผู้หนึ่ง
โอ
เอ้
ย
อ
โชคดีโชคดีหลายๆเด้อ
นี่นี่ มิสเตอร์คุณแมทแมทปะ
Match.
แมท
ใช่
เออนี่นี่นี่
สวัสดี สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง
เออ
Hello to everyone.
สวัสดีพี่น้อง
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 สบายดีวะ <laughs> สบายดีบ่
เพิ่นมา
สบายดี
เพิ่นมาแต่ประเทศอันสหรัฐอเมริกา
ใช่
เออ เพิ่นเป็นทหารพลร่มเนาะ
อืม
เป็นทหารพลร่ม
ใช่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 
ลงมาเออ เพิ่นอยากมาเล่นเมืองไทย
Hold on a second.
เพิ่นว่าเพิ่นหาก็เดินทางมาได้จักมื้อกว่าเดวิดห้าวันเนาะเดินทางมา มาเมืองไทยห้าวัน
อืม
เออ มาเมืองไทยห้าวันแล้วก็
ใช่ครับ
เพิ่นเลยอยากมาเล่นมาเห็นบึงกาฬเฮาว่าจังหวัดบึงกาฬเฮาเจริญบ่เป็นจั่งใด
อืม First time อีสาน
เออ เออ บาดนี้เพิ่นเลยนั่น โอ
สบายสบายสนุกสนาน
้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
สวัสดีครับ
โอเคครับ
คุณชอบอีสาน
เออพูดภาษา
อาหารแซ่บหลายๆเด้อ
<laughs> <laughs> ครับ
พรุ่งนี้กินตำบักหุ่งนะ
เดี๋ยวมื้อเดี๋ยวมื้ออื่นพาเพิ่นกินตำบักหุ่งมื้ออื่นเนาะ
พรุ่งนี้กินตำบักหุ่ง
เออ
ข้าวเหนียวขนมจีนอู้แซ่บหลายๆเด้อ
<laughs>
สายเพนีได้อีหยังมาเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สมุนไพรที่ขาดบ่ได้สำหรับการทำต้มนั้นก็คือนี่เลยค่ะ หัวนกเขาค่ะ
หัวนกเข้าค่ะใส่เลยจ้า
แมนเดี๋ยวขออนุญาตทำการล้างก่อนเด้อเพราะว่าอันนี้มันสดมันไม่เกินไป ได้สนับสนุนโดยจากคุณนายอ้วนนะคะ
คุณนายอ้วนนี่ค่ะ คุณนายอ้วนนู้ยก็เลยใส่เสื้อสีชมพูแท้เนาะคุณนายอ้วนแล้วก็กระติบข้าวคู่ใจนะคะกระติบข้าว
ข้าวคู่ใจนะคะ ไปไหนก็อุ่นใจค่ะ
มาแล้วเริ่มมาแล้วค่ะคุณพอยุทธคือขี่ข้างหลังเนาะพอยุทธเนาะ
ล่างแล้วนะคะ พี่น้องมาทำการใส่กันเลยแม่นินว่าใส่เมดนี่ล่ะมวน
ใส่เลย
ใส่เลย นี่
โอ้
โอ้ มาเด้อผู้ใดบ่เคยพอ
ว้าย
ว้า
วุ่นวายโภชนาการ
Thank you เนาะ
ว้าว
น้ำใส่จักหน่อยบ่
เอาใส่จังน้อยได้ละ
ใส่จักหน่อยเนาะมันบกหมอเนาะ
เพราะว่าหน้าใส่เธอนึงเลยเด้อขามึง
เจเออบ่อีหล่าค่อยๆเฮ็ดลงไป
อ้วนนะ
ผู้ใด
โอ้ยคัก
ผู้จะไปแท่งคิวโอ้ย
ปิดหม้อก่อน
ซ่อน
ปิดไว้
อ่ะนั่นไปไหนแม่เว้ย
สิเฮ็ดหยังเนาะค่ะบัดนี้เนาะ
จะลาบไก่ค่ะ
โอ้ยสิลาบไก่สิผัดบ่บัดนี้
จ้า
ว้าว อันนี้เป็นเนื้อไก่นะคะ
อ๋อไปต้องห่วงเด้อฝีมือยายอ้วนเด้อเด้อ
ใส่ลงไปเลย
ไม่กินแล้วอย่ากลับขึ้นมากินอีก
โอ้ยเห็นมอเมอนั่นเนาะ
ไม่เนาะนอลานี่รูปบ่ลงหมดแล้วเนาะลา
ดอลลาร์แกรี่เนาะ
หมดทอผักกาดหินนั่นปุ่นเด้
เอาเอาปะแท้มาแม่งเจ้าแน่หมานั่งดีๆเด้
มามา
นั่งมันไม่ช่วยบ่คือบ่ช่วยนั่ง
ซอยไปสันไปซอย
ใช่ใช่แค่นั้นเด้
เอาช่วยเบิร์ดรถแหละเนาะ
เอาไปซอยอีกซอยอีก
ใช่ไหม
เอาเถอะไปซอย
เอามาเดี๋ยวไปช่วยมา
ไปซอยมาเลย
โว้ยหัวเข่าก่อนนะฮะ
มาลองมาแล้วเด้อจ้าเด้อควันแล้วคุณนะ
เอามาเด้อไปช่วยให้
ใส่จิกมาเลยจ้ามีแต่พี่แต่น้อง
บอก
อันนี้พยุทธ์ด้อนี่เด้อพยุทธ์ด้อนี่
สวัสดีครับ
ใส่เสื้อใส่ใส่เสื้อลายปีนมาเนาะโอ้
ข้าวหนู
ย
นั่งเกี่ยวกับนักโทษมันเร็วหน่อยหน่อยอยู่เนาะ
เออเออลุงยศเอาออกเอาออกมาให้มันนั่นไทยตอนนี้เนี่ย
อันนี้แม่รัดเด้อค่ะเด้อ
ฝีมือว่าหายได้แต่บ่ได้ออกมา
แม่รัด
เอา
เอาผักมาให้กินเข้าไปค่ะกินพร้อมกันก็เด้อ
ผักมาให้กิน
เบิ่งว่าสิอันนี้พร้อมกับบ่ได้เอ็ด
ไปสิอันอันนี้เนาะลาบหนูต้มหนูเออออมหนู
เอ้า ไม่ใช่ละหนู
ลุงยศ
จักแล้ว
เอาออกมาให้มันไทยจังบาทเนี่ยพอยุทธก็ได้อันนี้เขามานำนี่พอยุทธก็ได้ของดีของแท้เขามานำเด้อบาทนี้ได้เลย
บ่มันไปแล้วบ่
ของดี
ว้าย
หนู
โอ้
ว่ามันตายแล้วนี่เที่ยว
บอบอ
มันตายแล้วง่าย จะตัวใหญ่
เฮ้ยเสียคนเดียวพอได้
อุ้ยเกียบ เกลือมันเตะ
มันค่าอันนี้มันยากนะ
แกได้ปะ
นี่อยู่
เป็นห้างาน
มือไม่ผล
โอ้ยขาก่อนเลย
ขาไว้ตอน
พาลกคนใส่ ตู้เย็นใส่หยัง
ไปแต่แกได้ปะ
ได้ได้นี่
เอามาเอามาเอามา
เอาตัดมึงดู เตะขวดเบียร์พันซะเนาะ
ขัดจะได้บ่กิน
เอาจับดีๆเด้อ
พาเก๋สินี่
โอ้ยเกือบอีหลีเด้อ จับดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มอีก
ว้าย
เดี๋ยวค่อยจับ
มีบ่วงไม่
ๆปอด ไปบางเรื่องเนี่ยบอก
นี่มันลังหายไหมล่ะ
เดี๋ยวเราบอสเห็นแล้วจับออกมามันจังเห็นตัว
กัดมือเลย
มันสิกัดทันแล้ว
นะบอกยังโจโค้งอีกมา
ว้าย ไปแล้วไปแล้ว ว้ายว้าย ว้าว
มามา
ว้าว อันนี้แม่ ว้าย
ขาเลยขาเลยเจ้าไปขา
พอแล้ว
ออกไปนอกไปโอ้ยหัวแดงไส้กัดไป
ว้ายขนลุก โอ้
หมดแดงหมดแดง
เสียเราอย่างเราอย่างเนี้ยเราเป็นทหารเนาะ
หนึ่งสองสาม
เดวิดแล้วก็เพื่อนนะคะว้าย
ยิ้มยิ้ม
โหดเกิน
ไงครับเว้ย
อันนี้ต้มนะคะเด้อ อันนี้ต้มค่ะ อันนี้กำลังปรุงปรุงลาบข้นลาบด้วยค่ะเด้อ ตำหา ลาบไก่ค่ะพี่น้องค่ะ
แล้วแล้ว
ได้แล้วค่ะฝีมือยายอ้วน มาเด้อ
ชุบ ผักเข้ากับหลายเด้อ ผักเราเยอะแยะ
ต้มกับผู้เดินหวยแล้วด้วย
ไปยกเขาแบ่งด้วยเด้อค่ะ
ยกเขาให้เจ้าแน่นอนเพราะเย็นแล้วยังมาคนเดียว
อ้าวเหรอ เจ้ ห่วยทหารเนาะ
สวัสดีพี่นอน อาหารเย็น
อาหารเย็นบอกแม่มันบัง
บ่บางอาหารคำ ลาบไก่
ลาบไก่
ปันบุญมา
บ้านบุญบ้านบุญมาก
Thank you เนาะคงจะฮอดบ้านบุญมาก
อันนี้เพื่อนเดวิดนะคะแมท
My friend Matt.
สวัสดีตัวแม่ you have to say สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีพี่นอน Hello to everyone. สวัสดีพี่นอน สวัสดีพี่นอน
สวัสดีพี่น้อง
อ้าว
เก่งค่ะเถอะวะสุดยอด
ไปเลย
มาเลย let's sit and eat.
กินเลยกินเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
Sit down sit down จ้า
Amber, can I have spoon? ช้อน
ช้อน
Mm, ไม่เอา
แอมเบอร์ช้อน
Oh, bamboo. Bamboo. Mm.
Okay.
Bamboo shoots.
แซ่บ
Yeah, it's delicious.
Bamboo.
Mm-hmm.
Okay.
Bamboo shoots. Oh, she'll put that in her house. She'll put
ข้าวซ้อน
Sticky rice.
โอ้เราบอกให้หลายๆ
เล่ามักเล่ามักข้าวเหนียวว่าสั่น
คุณได้สิทธิ์นั้น
โอ้พรุ่งนี้ได้ไปวัดเหรอ โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอด
This is like
เชิญเลย
สุดยอดเลยนะคะ จะได้ไปวัด
ข้าวเหนียว
Oh my, yeah, you take your sticky rice. So you take a piece of take some sticky rice, and then you take, I don't want to eat rice, but here, you go like this.
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บบ่
Okay.
โอเค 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 กินได้ กินได้ปะกินได้
แซ่บหลายๆเด้อ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีเด้อเพิ่นว่า
โอ้โหมาเศร้า
ต้มพันได้ละ
แป๊บนึงมาเด้อพี่น้องเอาเอาอันเอาแต่สำหรับน้ำมันบ่บ่ต้องใส่ต้อนไม้ปะนี่แค่เจ้าบ่
เก็บกระเป๋าไปใส่เนาะจ้าเนาะ
มาสั่นคุณใจเดวิดมาเหรอพี่น้อง
เขาก็ต้องได้ไปนอน
เทพพ่อนโฮเทลนี่คนบ่ให้อยู่
ก็เลยได้ออกไปนอน
เทพพ่อนขาดไปเลยจ้า
โอ้พี่พี่อันนี่พี่พี่อันนี่ซื้อเขาวให้แม่รัดพร้อมถุงหนึง
ข้าวถุงนึงเมื่อวานให้แม่น้อมหนึ่งถุง
เมื่อวานให้แม่ล้อมมื้อนี้ให้แม่รัด
อ้าคือดีแท้ขอบคุณได้ไหม
โอ้ย
เอาขอบให้ได้ยินนะเนี่ยบนนี้
ตอนนี้กะกินเขาตอนนี้กะกินข้าวอิ่มเบิดทุกคนแล้วเด้อพี่เดวิดแล้วกะหมู่เพิ่นแล้วกะพี่อันนี่ก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบาย
มูแบทไหนในถุงเด้อ